สวัสดีค่ะช่างมื้อนี้ก็ได้มาแพ็คข้าวเนาะจ้า
โอ้ยเฮ็ดหลายอย่างตัวมีร้านขายเขา ว่างก็มาเฮ็ด ถ้าสั่งด่วน เฮ็ดเวียกหลายอย่างจักสิเฮ็ดอิหยัง นี่ก็ เรื่องนี้ก็ซื้อมาเลยครับบ่ได้เฮ็ดเอาดอกนี่เฮ็ดบ่เป็น ใส่ดีดี เนี่ย ใส่ดีมาตรฐาน
ช่างซื้อมาแต่ไสจ้าหากแต่มีคนสนใจ
ซื้อมาจากกรุงเทพ ครับเนี่ยมาตรฐานเนี่ย
อันนี้ทดสอบเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
สิบจุดหนึ่งห้าแสดงว่าผ่านโอเคหนึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะ
แม่น ผ่าน นี่เขา
เครื่องในมาตรฐาน
เขากับยี่ห้อจะฮ้องแล้วครับนี่
อ่า ข้าวเหนียวไหมเนาะค่ะ
เดี๋ยวไม่ ซื้อมาจากกรุงเทพ ร้านขุนแก้ว เดี๋ยวเลยซื้อมาสามปีสี่ปีแล้ว ถือว่าใส่ดีอยู่ครับเครื่อง ติดต่อจากกันทางเรียนทางนี่แหละ เลย ซื้อมาของแรกจะของ
เบิ่งผลงานของเครื่องนะจ้ะ แน่นดีค่ะ เย็บสวยค่ะ สม่ำเสมอค่ะ เส้นตรงเรียบ ค่ะ เส้นตรงเรียบมากเลยค่ะ อันนี้อันช่างซื้อมา อ่า แยกชิ้นแม่นบ่จ้ะ
งานอันนี้ซื้อซื้อมาจากโคราช
อันนี้ซื้อมาจากโคราช
แม่น ซื้อมาซื้อมาหมื่นกว่าบาท
โอ้ ค่ะ รีวิวให้อ่าบริษัทเพิ่นนำเด้อจ้ะเด้อ
ดี
อ่า
ทน
เพิ่นเพิ่นใช้มาแล้วเพิ่นว่าดีทนว่าซั่นก็เลยมารีวิวการแพ็คข้าวสารเนาะค่ะเนาะ การแพ็คข้าวสารเอ่อสู่ท้องตลาดนี่ล่ะจ้าบางคนอาจจะบ่เคยเห็นว่า เพิ่นแพ็คข้าวจั่งใดคืองามแท้บ่แม่นใช้มือเดะอันนี้ใช้เครื่อง จ้าอันนี้ก็เป็นเครื่องที่บ่แพงเท่าใดเนาะเพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมขนาดขนาดเล็กเนี่ย
เนี่ย
อ่าขนาดเล็ก
ทำครัวเรือน
อ่าอุตสาหกรรมในครัวเรือน
คือเรายกสินค้ามีระดับนี้
อ่า ก็เลยใส่เป็นสองสองขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ
งาน
จ้ะอันนี้ระบบของเขา
ผู้เป็น รวยๆเพิ่นก็เฮ็ดเครื่องเดียวล่ะครับบ่ได้มานั่งเฮ็ดจั่งซี้ดอก
อ่าอันนี้ก็ยังใส่คนซอยนำเนาะค่ะเนาะ
งาน อัตโนมัติ
อ่า
ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อทาง ช่องบ้านน้อยซอยลึกนี่ล่ะ
อ่า อันนี้ก็เซลล์ บริการดีดีว่าติ
พวกคนรู้จักกันนี่ล่ะ ถ้าสั่งด่วนเฮ็ดบ่ทัน จักสิเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อ ยังทันได้มีแต่ลงสี
เบิ่ง เบิ่งข้างบนมันเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิ เทใส่ข้างบนนี่ล่ะค่ะใส่ข้างบน
เอาขึ้นไปเบิ่งไอ้ตัว บันไดขึ้นไปเบิ่ง
อ๋อมัน บ่เป็นหยังดอกจ้า เพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ดอกก็ต้อง อันนั้นใส่บันไดขึ้นไปเทข้าวซะก่อนจ้ะ เฮาก็แพ็คได้เทิงข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วเฮาก็ไล่ไล่ข้าวเหนียวออกหมดก่อนคันเฮาสิแพ็คข้าวเจ้า เดี๋ยวมันสิปนกัน
แม่น
อันนี้ตอนนี้ช่างเพิ่นก็ว่างหลังจากเฮ็ดรถไถน้อยแล้วเพิ่นก็มา อ่าแพ็คข้าวค่ะอันนี้ก็คืองานประจำของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ งานประจำ
งานประจำ
งานประจำคือค้าขายค่ะ
ค้าขาย
จ้าอันนี้มาเบิ่งระบบการทำงานของเครื่องนะจ๊ะ
ครับเครื่อง
จะจะให้อั่น ช่างเฮ็ดอันนี้อีกเด้เนาะเหมือนรถไถน้อยแล้วคือสิดี
โอ้
<laughs> เอาช่างเลามี พรสวรรค์ในตัวเองจ้ะเลาเอ่อเก่งด้าน อันช่างกลเด้สารพัดช่าง
สารพัดสร้าง
<laughs> สารพัดช่าง
สร้างมันเถาะ เฮ็ดได้เบิดล่ะ คนนี้ตัวนี้
มาตรฐานบ่จ้ะ
อืม
โอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะจ้ะเป๊ะเลย
ครับ
เราก็ตรวจสอบแล้วค่ะเนาะเรา
ตรวจสอบเรื่อยว่ามาตรฐาน
เอ่อว่ามาตรฐาน ระบบของเขา
ได้ดีอยู่ครับเครื่อง
ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ไปเอ่อมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ช่องอันบ้านน้อยซอยลึกนำเด้อจ้า
ผู้ใดสนใจก็ ที่ได้เขาไปขายก็ติดต่อมาเด้อ
ค่ะ
อันหน่อยซอยเรื่องนี้ละ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ